สวัสดีค่ะ
ผมโตติครับ
เซลดื้อค่ะ วันนี้ดื้อมีรถมาแนะนำหนึ่งคันนะคะ เป็นโตโยต้าปี 2018 นะคะพี่ตี
ราคาขายของเราอยู่ที่ 489,000 บาทเท่านั้นนะครับผม
ใช่ค่ะ
คันนี้เป็นรถไฮลักซ์รีโวอีกหนึ่งคันนะครับผมเป็นรถสีดำเครื่อง 2.4 นะครับผม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมีอะไรกันบ้างสำหรับคันนี้เดี๋ยวให้เซลล์ดื้อพาไปดูรอบคันกันดีกว่าครับผมเชิญ
ค่ะ คันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็โลโก้
เป็นแบรนด์ของโตโยต้า
โตโยต้าใช่ค่ะเป็นแบรนด์ของเขาเลยนะคะ
ครับผมส่วนไฟหน้าก็ออกแบบมาโฉบเฉี่ยวเช่นเดียวกันนะครับผมแต่คันนี้จะไม่มีสปอตไลท์ไฟตัดหมอกต่างๆครับผมแล้วส่วนด้านข้างครับ
อันนี้ก็จัดทรงมาแล้วนะคะ เป็นแม็กอะไรคะพี่ตี
อันนี้เป็นแม็กขอบ 18 เป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะครับอันนี้เป็นแม็ก5ก้านนะฮะเป็นงานของ R1 นะครับผม
ใช่ค่ะ
ส่วนหน้าตรงกระจกมองข้างก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับผมมากับ
ไฟเลี้ยวใช่ค่ะ
ไฟเลี้ยวมาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED นะครับ
แล้วก็ที่เปิดประตู
ที่เปิดประตูก็จะเป็นออกแนวสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันดีกว่าครับ ส่วนด้านท้าย นะฮะก็จะมีตัวหนังสือของโตโยต้า ไฮลักซ์นะครับผมรีโวส่วนมือจับนะฮะมือเปิดก็จะเป็นสีโครเมียม
ใช่
แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟอะไรครับน้องดื้อเป็นไฟเบรกนะครับผม
ไฟเบรกค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูรอบคันหน่อย อันนี้ก็ฝาถังน้ำมันก็อยู่ทางด้านซ้ายเหมือนกันนะครับผมส่วนด้านข้างก็จะเหมือนกันหมดเลยนะฮะเดี๋ยวชมด้านข้างกันหมดแล้วเดี๋ยวเราพาไปชมด้านภายในกันหน่อยว่ามีอะไรบ้างครับเซลดื้อครับเชิญครับ
สำหรับภายในคันนี้นะคะ ก็จะมีถุงลมนิรภัยนะคะ
นิรภัยครับ
แล้วก็จอซีดีนะคะ เล่นซีดีได้
ครับผมก็จะมาพร้อมกับที่เชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะสามารถรับสายวางสายได้แล้วก็จะมีรู
ใช่ค่ะ ช่อง AUX
เสียบ AUX นะฮะผมแล้วก็ USB เลยสำหรับคันนี้ก็เล่น
ใช่ค่ะ
CD FM ได้นะครับผม
ใช่ค่ะ
ส่วนเรื่องระบบแอร์นะครับผมก็จะเป็นแอร์ปรับ manual เช่นเดียวกันมาพร้อมกับตัวไล่ฝ้าตรงนี้เลยนะฮะ
ใช่
ส่วนระบบเกียร์คันนี้ก็จะเป็นเกียร์5 speed เป็นเกียร์5 speed เป็นเกียร์ manual เช่นเดียวกันเนาะ แล้วก็จะมีแอร์แบ็กที่น้องดื้อบอกไปเมื่อกี้ว่าเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้าเลย
ใช่ค่ะ มีช่องเสียบนี่ด้วยสองช่อง
มีช่องเสียบมาเป็นช่องเสียบกล้องก็ได้หรือเสียบที่จุดบุหรี่ก็ได้นะครับผม
ค่ะมีสองช่องนะเป็นโหมดด้วย
นี่ก็จะให้ระบบนะฮะเป็นปุ่ม Eco Mode กับ Power Mode นะฮะเพื่อประหยัดพลังงานนะฮะภายในเราก็พาไปดูกันเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องเครื่องคันนี้กันว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ
ใช่ค่ะ มาชมห้องเครื่องกันเลยนะคะ
สำหรับคันนี้
ห้องเครื่องก็จะมี
นะครับผมก็เป็นเครื่อง
ค่ะ
2.4 เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ระบบความปลอดภัยก็จะมีระบบเบรก ABS มาให้กับลูกค้าแล้วแล้วส่วนแบตก็จะเป็นแบตใหม่เช่นเดียวกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะเดิมออกสูงทุกอย่างเลยนะฮะมาร์คเบิร์กยังอยู่ครบทุกตัวน็อตยังไม่ขยับ
ไม่มีขยับ
สำหรับห้องเครื่องคันนี้ใหม่มากเลยถือว่าใหม่มากนะครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถเข้าดูรถตัวจริงได้ที่สาขา SP มอเตอร์เซล
ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็กดเข้าไปที่ Facebook นะคะ แล้วพิมพ์คำว่ารถยนต์มือ 2 SP Motor Sale นะคะ ส่วนอีกหนึ่งช่องทางค่ะ
ให้ลูกค้ากดเข้าไปที่ YouTube ได้เลยนะครับผม YouTube Channel ให้ลูกค้าพิมพ์คำว่า SP Motor Sale ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีรถรีวิวเข้าใหม่นะฮะหลายๆคันมาให้กับลูกค้าชมกัน
ใช่ค่ะ
ด่วนนะฮะเร็วได้เลย
อยู่ที่ไหนคะ
นะฮะ ตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีตรงข้ามกับวัดพระธรรมกายนะครับผม
ค่ะ
แล้วให้ลูกค้าฝากให้ลูกค้ากดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับเราด้วยแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวมีรถรีวิวเข้าใหม่ปุ๊บเดี๋ยวเราจะเอาไปนำเสนอกันใน YouTube เลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมเซลตีครับผม
ใช่ค่ะ เซลดื้อค่ะ ขอลาก่อนนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ